มื้อนี้วันที่สิบหก อยู่หนองพามเรือ ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้าครับ วันที่สิบหกเมษายน เอากลางแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะเซียนบอมไปเทศแล้วปลากดปลากระแยงไม่แต่โตงามพะนะทางพุ่นเช็คดีๆหม้องมันขาด มั่นใจมาได้มื้อนี่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรอบ่
ครับ
ทางนี้จักเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
ร้อย
โอ้มั่นใจเป็นร้อยได้ทางนี้เอาทางนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มาไกล
สามสิบ
สามสิบเต็มร้อยพอดีรวมใส่กันหมดทุกคนโอ้สองคนได้ร้อยได้สองร้อยอ๋อทีมงานเริ่มลงแล้วบาดนี้ทีมงานลงแล้วปลาดุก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 เสียนเจ้าได้แล้วปลาดุกดิ้นอยู่บ่โอ้เสียนป้อมเสียนป้อมมาสามมาสามมานี่เสียนป้อมโอ้โหเสียนป้อมเบอร์สี่ทีมงานเซียนปลาสร้อยบ้านหนองพามเรือตำบลหนองบัวสิมอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้มีอยู่สามสิบเซียนหนองหาไลโอ้เซียนป้อมถึกสุบาทเว้ยปลาตองบ่นั่นปลาตองแกบอวยหลังมาเป็นเซียนบอมโพ้นเบอร์ห้าทีมเซียนปลาใส่เบอร์ห้าสีชมพูมาดูสิมีหยังบ่สองเซียนบอมเอามีอยู่มีอยู่พุ่นพุ่น เสี้ยนเหย้าเด่น โอ้ทางนี้เขาแล้วอยู่มุมนี่ปูน ปลาตองปลาตอง ปลาตองอยู่บ่ ได้แล้ว ปลาตองปลาตอง โอ้ตัวใหญ่ โอ้บ่แม่นครับ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนบ่แม่นปลาตองดอกปลาตะเพียนนี่ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้โหบาง นั่นแหละเพิ่นจะยกขึ้นมาโซ่แล้ว โอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ ว่ามันปลาตองบ่แม่นเนาะตะเพียนใหญ่ตอนนั้น เอาเก็บเล็กผสมน้อยละเสี้ยนเหย้า เสี้ยนป้อมมาแต่ละสอง อัน โอ้ปลากระแยงเมื่อตูนอ้วนใหญ่ๆแหม โอ้ปลากระแยงใหญ่ ปลากระแยงนี่น่ะปลากระแยง เออปลากระแยงตัวใหญ่ บ่น่ะ ปลาปลากระแยงแหม แม่นหยังเนาะมาได้เนาะเสี้ยนเสี้ยนป้อมเสี้ยนป้อม เอาเสี้ยนเหย้าก็ขึ้นเสี้ยนเหย้าก็เข้านี่ เอาเสี้ยนเหย้าเข้าเสี้ยนป้อมเข้า ปลาหยังปลาหยัง โอ้โห ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ เอาเสี้ยนเหย้าเป็นปลาหยังนี่ ปลาดุกกับปลาเสี่ยมทั้งพี่ เอาทีมงานเซียนปลาสร้อย ปลาหยังเนาะปลาซ่อนปลาซ่อน เอาอีกแล้วเสี้ยนบอมสองตัว ตะเพียน กับปลาหยังอะน่ะ ปลาดุกบ่โอ้โหปลาดุกแล้วก็ตะเพียนใหญ่ครับโอ้ได้สองตัวตะเพียนใหญ่เสี้ยนป้อม เอาภาพบรรยากาศ หนองพามเรือบ้านหนองพามเรือตำบลหนองบัวสิมอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร โอ้ปลาแหทั้งพี่
อะไรเกินไป
โอ้โห ปลาคอ คอปลาคอ
เอาหลายเกินไปแล้วเจ้าเนี่ย
โอ้ปลาคอใหญ่
จ้าแน่ๆนะคะปัดคอ
โอ้ทางบุญเพิ่นก็ได้ตัวนึงเด้ทางบุญ
อืมแม่น
ทางบุญได้ตัวนึง
ไปยอมรับแล้วเขาว่าปันอันลูกเทพข่อยฟังมา เพราะว่าซีโร่เราจะไปแต่บ่ได้จะเกิดมีว่ะแต่บางคนไม่ซีมึงข่อยนะ
โอ้ปลาคอปลาคอเออ
แน่เห็นบ่เนี่ยนี่
โอ้พูดอ่ะ ปลากระแยงก็มีแต่ตัวงามๆปลากระแยงตัว
แม่น ให้มาให้มาถ้าบ่มาแล้วเสียใจน่าเจ็บเดี๋ยวมันจะไป
โอ้ โอ้ได้อีกแล้วบ่ โอ้ตัวใหญ่ใช่บ้าง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ปลาคอใหญ่
ค่ะ
ปลาคอใหญ่เบิ่งตะเพียนเบิ่งตะเพียน
โอ้ย โอ้ย
โอ้เบิ่งตะเพียนใหญ่
นี่ติดกระดุมด้วยเดี๋ยวนี่ติดกระดุม
โอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่นะครับนี่
คุม เห็นบ่อันนี้บ่ได้ตัวนะคะบ้านเราผ่ามเรือ
เนาะ ซื้อน้องซื้อซื้อน้องยังก่อ
ไอ้น้องน้องพมโพ
ปากกากระตุก
น้องพงโพดค่ะ
น้องโพด
จ้า
น้องโพด
น้องพงโพดจ้า
เออ
คุ้มบ่คุ้มบ่
คุ้มคุ้มคุ้มคนของเพิ่นเนี่ยได้สองตัวใหญ่แล้วนี่
เนี่ย ไอ้ ยา บ้านเจ้าเมืองสะอาดมา
สุดยอดสุดยอด โอ้ ปลาที่โถ ปลากระแยงกับโพดโพดเว้ย ปลากระแยงทางคำตะกร้าคือตัวใหญ่แต่พี่น้องโหน่ะ โหน่ะ
แหสี่เส้นครึ่งเด้อปลา
เออสะดุกสี่เส้นกับข้าปลากระแยงก็ได้ เอาดูดิ ใหญ่คักโพดโพได้ปลากระแยงนี่ โอ้ ปลาบูเบิ่งตัวปลาบูพูดน่ะ พูดน่ะปลาบูก็ได้ ปลากระแยงไม่แต่ตัวใหญ่ๆพูดน่ะ เสี้ยนเหย้าเสี้ยนเหย้าเปลี่ยนสะดุ้ง สะดุ้งที่ลงถึกสุบาทบัดนี้ เอา ได้สามอย่างเลยบาดนี้เทิงปลาดุก เทิงปลา ขาว ปลากระแยงกับพี่ตัวใหญ่ๆ เอาเสี้ยนป้อมบัดนี้ โอ้ยผู้น่ะฝากเสี้ยนป้อมไปโตใหญ่บาดนี้ เอา ผู้น่ะเข้าพูนดังพุ่นเห็นว่าพุ่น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  เอาคุ้มคุ้มคุ้ม ห้องไว้ไว้อยู่พุ่นเอาทางนี้ก็พอทางนี้บาดนี้เอา ได้ไปทางพุ่นได้ไปได้ไป เอา เข้าเรียบร้อย ปลากระแยงปลากระแยง คนปลากระแยงเสี้ยนเหย้า โอ้น ได้บ่ ได้บ่ ได้แล้ว นี่เสียนปลอม ได้แล้ว ปลาเบิ่งปลากระแยงเบิ่งตัวปลากระแยงอยู่บ่ บ่ได้ แต่ปรากฏกับบ่ซ้ำ ปลากระแยงมันแซ่บเด้มัน
ร้อยหนึ่งเสียดายเนาะ ร้อยเศร้าร้อยห้าสิบ
โอ้ยปลากระแยงเลย
รถออก
เออเออเออ
นั่งด้วยโก้กับจอดที่ว่าอีก
กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องหลังจากมาจากอำเภอคำตากล้าเมื่อนี้เซียนบอม จงป่ามากินพอแล้วแรงขายปลาได้หลายปานใดก่อ
ประมาณสี่ห้าร้อย
โอ้ของเซียนบอมได้สี่ห้าร้อย เซียนบอมได้หลายปานใดขายปลา
เจ็ดร้อย
ได้เงินเจ็ดร้อยได้ปลาคอใหญ่อันนี้ปลาไว้นี่
ของ
โอ้ยังดิ้นอยู่เว้ยนี่ สรุปแล้วมื้อนี้บัตรร้อยห้าสิบครับ เออ ได้ทุนขึ้นเบิดทุกคนแล้วก็ขายปลาได้ อันนี้เพิ่นจะเอาไปกินแรงตรงนี้ นี่แหละ
เซียนเย้า
อันนี้เส้นเหย้าบ่นี่
ขาย
โอ้เหลือขายเหลือขาย เออ อันนี้เส้นเหย้าก็ขายขายอยู่หนองบัวสิม ขายสุคนได้เงินผู้ละหาหกร้อยมื้อนี่เป็นหยังจังบ่ไป ว่าจังไหนมันมุ้ยปลาน้อยให้ความพิตะรุ่นพี่ปลากระแยงค่าสี่เส้นเครื่องพุ่นน่ะ ปลาดุกกะหลายปลากระแยงกะหลายพุ่น อันนี้เหลือขาย นี่นี่นี่เหลือขาย นี่ของเซียนเหย้า นี่ของเซียนเหย้า เอาสรุปแล้วว่ามื้อนี้ผ่าน บ้านหนองผ่ามเรือ ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครพ้อกันน้องไหมครับพี่น้อง ปลาดุกหลายคักได้ปลาดุกก็ได้ ปลาตองแกบก็หลายคักน้องนี่ แต่เพี้ยนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ